Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
เตรียมเก็บเงินอย่างไรในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Brand Inside Podcast กับผมเมธจาก Brand Inside นะครับ และวันนี้ผมอยู่กับน้องใหม่ของ Brand Inside ด้วย อ่ะ แนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับตาว Brand Inside ครับ
อ่า ตาวเป็นถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มาทำข่าวกับเราได้สักเท่าไหร่กี่เดือนแล้ว ตอน
เดือนนิดๆใช่หนึ่งเดือนหนึ่งอาทิตย์
เดือนนิดๆเองเหรอ เรียกว่ามาพร้อมกับมาพร้อมกับโควิดเลยใช่ไหม
ใช่มาพร้อมกับโควิดเลยครับช่วงนี้
อ่า พอมาพร้อมกับโควิดปั๊บ ตาวก็เลยกลายเป็นคนแรกนะครับ ที่มาลองอัดพอดแคสต์ from home กัน คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะ ผมอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเสียงมันไม่ชัดไปบ้างในบางจุด หรือว่ามันมี เอ่อ ความติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็อภัยให้พวกเราด้วย เพราะว่าตาวมาประเดิมพอดแคสต์ของเราแบบ from home กันใช่ไหม
ใช่ครับก็ยัง from home อยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ และยังไม่รู้ว่าเราจะได้กลับไปทำงานแบบ แบบปกติเมื่อไหร่ แต่ปกติ Brand Inside เราก็ ก็ work from home กันประมาณนึงอยู่แล้ว อืม ใช่ไหม ดังนั้นก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีผลกระทบมากนัก ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วอย่างวันนี้นี่ ในสถานการณ์ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่อย่างนี้ ตาวมีอะไรมาแนะนำผู้ฟังของเราครับ
เชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนน่าจะเห็นสถานการณ์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเริ่มมีคนออกไปกักตุนสินค้ากันแล้วใช่ไหมครับเหมือนกับช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับผมเห็นรถที่ต่อคิวเข้าไปจะเข้าไปในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งอ่ะคนเยอะมากแล้วก็มีคนแชร์รูปเป็น shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับว่าข้าวของที่เคยแบบเต็ม shelf เลยมันหายไปหมดเลยพี่เมธคิดว่าจริงๆแล้วเขาควรกักตุนของไหมในช่วงเนี้ย
ความเห็นส่วนตัวบอกเลยว่าควร
อือฮึ
แต่ว่าผมใช้ความพูดอย่างนี้กันนะ อันนี้พูดตรงๆว่าอย่างที่ตาวหมายถึงคงแบบพวกไฮเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม พวกแบบว่า
ใช่
แบบบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
ก็เข้าใจได้ประมาณนึง เพราะว่าผมเห็นว่าเราก็ควรจะกักตุนประมาณนึง เช่น เราก็ควรจะซื้อข้าวสารอาหารแห้งติดบ้านไว้บ้าง เผื่อว่าสมมุติว่าเราไม่ต้อง
อืม
เราไม่ต้องการออกไปจากบ้านในช่วงอาทิตย์เนี้ย อย่างน้อยผมว่าเราควรจะอยู่ได้
อืม อ่าใช่
มีไว้บ้าง
แต่
มีไว้บ้าง อืม
แต่ก็ไม่ต้องถึงกับขนาดซื้อให้มันล้นบ้านเนอะ
โอ้ มันควรจะไปขนาดนั้น คือผมเชื่อว่าความระมัดระวังความเตรียมพร้อมต้องมาพร้อมกับความที่เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนาะ ไม่ใช่ว่าไปเหมากว้านมาซื้อจนหมด
อืม
เราก็แบ่งแบ่งปันกันน่ะ ก็ซื้อประมาณนึง อย่างน้อยอยู่ได้สักอาทิตย์นึงอ่ะ แล้วเราก็ แต่ระหว่างที่เราอยู่อาทิตย์นึงนั้นก็ไม่ใช่ว่าเรากินของที่เราจะกักตุนไว้ใช่ไหม เราก็ยังคงออกไปซื้อหรือสั่ง
ใช่
delivery เข้ามาก็ได้ อ่า หรือว่าจะออกไปกินข้าวแถวบ้านบ้างก็ได้ ก็เรียกว่าให้พอมี
อืม
เขาเรียกว่าให้อุ่นใจไว้ในบ้าน อ่าแต่เรื่องกักตุนนี่มันทำไมเหรอ?
อ่า ก็ผมมีความรู้สึกว่าคนไทยลืมอะไรบางอย่างไปหรือเปล่า
ลืมอะไรครับ
ในช่วงที่ทุกคนต้อง work from home หรือ ฟรีแลนซ์ บางคนไม่มีงานทำนะช่วงเนี้ยพี่เมธ
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
เออ เออ เราเราเรื่องเงินจะทำยังไง
อันนี้อันนี้นี้เดี๋ยวแชร์ได้นิดนึงเลยก่อนที่จะเล่าเรื่องเข้าต่อก็คือว่าเพื่อนๆผมเพื่อนๆเราเนาะที่เป็นเราเป็นสื่อเป็นมีเดียเนี่ยบางทีเราก็ใช้บริการฟรีแลนซ์ที่เป็นช่างภาพวิดีโอหรือว่าช่างภาพภาพนิ่งตอนนี้บอกเลยว่างานถูก
อืม ครับ
cancel หมดเลย
อืม เขาก็เลยต้องอยู่บ้าน แล้ว ฟรีแลนซ์เขารับเงินเป็นรายจ็อบอะ เขาไม่ได้มีเงินเดือนแบบพวกเราอย่างเงี้ย เขาจะอยู่ใช่ไหม
ใช่ ก็อยู่ได้จะลำบากอืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องเก็บเงินไว้ด้วย ไม่ใช่กักตุนของอย่างเดียว
อ๋อกำลังจะบอกว่านอกจากกักตุนของแล้วต้องกักตุนเงินด้วยนะ
ใช่ ต้องกักตุนเงินให้พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในช่วงโควิดระบาดด้วยครับ
ครับอ่ะแล้วอย่างนี้ทำยังไงดีอ่ะ
ซึ่งวันนี้ผมก็เลยเลือกมาให้ฟัง หก วิธี แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันมีผลสำรวจของสหรัฐอเมริกาครับพี่เมธ เขาบอกว่า
ตอนนี้เราจะพูดถึงผลสำรวจก่อนใช่ไหมเขาว่าไงครับ
อ่า พูด พูดผล ผลสำรวจก่อน เขาบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกาเนี่ย มีเงินเดือนใช้จ่ายแบบเดือนชนเดือนนะพี่เมธ
อันนี้หมายความว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีเงินพอเหลือเก็บ
ใช่ มีพอเหลือเก็บ
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือใช้แบบเดือนชนเดือน
เดือนชนเดือน
อ่า
เดือนชนเดือนแสดงว่าเขาก็อาจจะไม่มีเก็บก็ได้
อืม
ส่วนอีกสถิติหนึ่งเป็นของไทยจากสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากร เขาบอกว่าคนไทยอะเข้าถึงระบบบัญชีเงินฝากเข้าถึงการธนาคารเนี่ย ห้าสิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ในคนที่เข้าถึง ห้าสิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย มีครึ่งหนึ่งที่มีเงินเก็บในบัญชีน้อยกว่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท
แปลว่าในหนึ่งร้อยคนจะมีมีประมาณห้าสิบหกคนที่มีบัญชีถูกไหมแต่ว่าครึ่งเดียวของของห้าสิบหกก็คือตีสักกลมๆก็อาจจะประมาณสักยี่สิบห้า
ใช่
ยี่สิบห้าคน
ใช่
ที่มีเงินเก็บเท่าไหร่นะ
ใช่ น้อยกว่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท
เออก็ถือว่าน้อยนะ
น้อย แล้ว สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีเงินในบัญชีไม่ถึง ห้าร้อย บาทครับ
ไอ้ที่น้อยกว่า สามพัน เนี่ยมีน้อยกว่าห้าร้อยอีกห้าร้อยบาทอีกใช่ไหม
ใช่ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีน้อยกว่า ห้าร้อย บาทในบัญชี
อันนั้นเราไม่เรียกบัญชีเงินเก็บมั้งเขาอาจจะเป็นบัญชีเงินใช้หรือเปล่า
โอ้ แต่ถ้าเขาใช้แล้วเหลือ ห้าร้อย บาทนี่ก็น่าห่วงนะ
อาจจะมีบัญชีเงินเก็บต่างหากไง
อืม
ก็แต่ว่าอันนั้นเอาว่าตามตามข้อมูลของงานวิจัยเนี่ยบอกว่า
อืม
มันมันมันน้อยขนาดนี้เลยนะซึ่ง
ใช่ มันน้อย
เขาเขาแนะนำว่าไงมันมันอันตรายหรือหรือว่ามันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วการใช้ชีวิตของเราอะครับ เราควรมีเงินเก็บใช้ในกรณีฉุกเฉิน กรณีที่เราไม่ได้มีรายได้เข้ามาเลยอะ
ครับ
อย่างน้อย สาม เดือน ก็คือต้องให้รองรับการใช้ชีวิตแบบปกติของเราอะ ต้องมีเก็บอย่างน้อยสามเดือนที่จะใช้แบบสบายๆ
เราเลยบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้คิดได้เลยว่าถ้าเดือนหน้าเป็นต้นไปเราไม่ได้เงินรายได้แล้ว
อืม
เราสามารถมีชีวิตอยู่ได้ต่อไปสามเดือนหรือไม่ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ ต้องถามตัวเองแล้วว่าตอนเนี้ยมีเงิน
สามเดือนนี่คืออย่างน้อยนะอย่างน้อย
อย่างน้อยเลย
แปลว่าถ้าเกิดจะให้ดีคุณควรจะมากกว่าสามเดือนนะ
ใช่ ถ้าเอาให้สบายใจก็ควรจะสี่เดือนหกเดือนก็แล้วแต่คน
อ่าทีนี้เพื่อนๆที่ฟังเราอยู่ถามตัวเองเลยครับตอนนี้เงินที่ใช้ได้อยู่ถึงสามเดือนหรือว่าถึงหกเดือนไหมถามเลยตาวถึงไหม
อืม ไม่ถึงครับ
เฮ้ยนี่จะเป็นคนแนะนำคนอื่นเขาตัวเองก็ไม่ถึงเนี่ยเหรอ
<chuckles> ไม่ถึงแต่ยังมีพ่อแม่อยู่ไง เอ๊ะเงินพ่อแม่นับเงินเราไหมอะ
อ๋อ เออจริงๆก็พ่อแม่เหมือนเป็น backup แล้วกันใช่ไหม
อ่าใช่ก็พอเป็น backup ได้อยู่
อ่าส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าถ้าต้องใช้จ่ายแบบแบบปกติเลยนะไม่ประหยัดเลยอ่ะใช้แบบธรรมดาจะอยู่ได้ประมาณหกเดือน
อืม
พออยู่ได้น่าจะหกเดือนแต่ว่าแต่ว่าทั้งนี้ก็ถ้าเรามีหนี้สินเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ระยะเวลาที่อยู่ได้มันอาจจะลดลงนะ
มันสั้นลง อืม
แต่อันนั้นก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ซึ่งเป็นเรื่องถัดไปแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเก็บเงิน
อ่า ถูกแล้วครับ วันนี้อยากพูดเรื่องวิธีการเก็บเงิน วันนี้มีมาให้หกวิธี
ยังไง หกวิธีที่ที่พวกเราควรจะต้องต้องทำเพื่อเก็บเงินใช่ไหม
ใช่ แล้วผมเชื่อว่ามันมันไม่ได้ยากที่จะทำด้วย
นี่อ่ะว่ามาเลยเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่เป็นเป็นเหมือนกับคนที่ไม่รู้เรื่องแล้วกันเดี๋ยวจะมาถามตาวที่ว่าถ้าผมจะเก็บเงินหกวิธีนี้ต้องทำไงบ้างอ่ะว่ามา
อืม ก็ อ่ะ ได้ วิธีแรกนะครับ ต้องรู้จักมองภาพรวมบัญชีการเงินของเราทั้งหมดก่อน ซึ่งบางทีเราอาจจะมีรายรับรายได้เข้ามาหลายทางถูกไหม เงินเข้ามาหลายๆบัญชี เรามีหลายบัญชีเงินฝาก แต่เราไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วยอดที่เรารับในแต่ละเดือนอ่ะ มันยอดเน็ตเท่าไหร่ แบบยอดสุทธิอะเท่าไหร่เราไม่รู้ไงครับ
อืม
ทำให้บางทีเราใช้จ่ายออกไปอ่ะ เราก็ไม่ได้คำนึงว่าจริงๆแล้วเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ รวมถึง เอ่อ รายจ่ายก็เหมือนกัน บางทีเราจ่ายเงินออกจากหลายๆบัญชี แต่เราไม่เคยรวมเลยนะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะเดือนเนี้ยเราจ่ายออกไปเท่าไหร่ บัญชีนี้เราโอนออกไปห้าร้อย อีกบัญชีนึงเราโอนออกไป หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
ซึ่งพอเราไม่ได้รวม มันกลายเป็นว่าเราไม่รู้นี่ ว่าเฮ้ย มันเยอะหรือมันน้อยมากแค่ไหน
อืมอ๋อตาวเลยบอกว่าอย่างน้อยคุณก็คือควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายใช่ไหม
ใช่ เรื่อง เรื่องเบสิกสุดๆเลยนะพี่เมธ แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้วิธีพวกเนี้ยมันไม่เคยเก่าเลยอ่ะ มันก็ยังใช้ได้อยู่เรื่อยๆ ทั้งๆที่ผมก็รู้สึกว่าก็เรื่องการเงินก็บอกกันมาตั้งแต่เด็กว่าต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยทำไง
ดีไม่ดีในในประเทศไทยเราเนี่ยครับผมว่าอาจจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำที่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อืม
สำคัญมากๆนะครับคือผมเองก็ทำนะแต่ว่าไม่ได้ทำละเอียดมากคือแบบทำเป็นคร่าวๆว่าเอ่ออาจจะไม่ได้ทำถึงขั้นว่าใช้จ่ายรายวันเท่าไหร่แต่อย่างน้อยทุกเดือนผมจะเห็นว่าเงินเข้ามาเท่าไหร่แล้วรายจ่ายประจำอ่ะอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าผ่อนบ้านเนี่ยอ่ะมันต้องต่อเดือนมันจะต้องมีรายจ่ายประจำเนี่ยประมาณประมาณเท่าไหร่
อืม ครับ
เรา
แล้วซึ่ง
แนะนำว่าต้องทำใช่ไหม
ซึ่ง ซึ่งต้อง ต้องทำ ควรทำ แล้วผมรู้สึกว่าไอ้การทำรายรับรายจ่ายอะ เราจะเห็นรายการที่เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็น แล้วเราตัดมันออกได้เว้ย
เช่น
อย่างเช่น ตัวผมเลย ค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์ผมจ่าย หกเก้าเก้า
อืม
ผมรู้สึกว่าพอเวลาบันทึกลงไป หกเก้าเก้า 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 ทุกเดือนอะ แต่ผมไม่เคยใช้เน็ตพวกทั้งหมดเลยนะ
มันเยอะ มันเยอะใช่ไหมมันรู้สึกว่า
เยอะ สำสำหรับผมไงสำหรับผมมันเยอะ
มันเยอะไป เออ
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมสามารถเห็นแล้วว่ามันเปลืองไปนิด เสียทุกเดือนเสียดายตังค์อะ ผมก็ไปลดโปรค่าโทรศัพท์ให้มันเหมาะกับการใช้ชีวิตของผม
อ่าอาจจะเหลืออีก
ก็อาจจะลดลงมาได้
สี่เก้าเก้าอะไร
สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า
อ่าครับ
ได้ มันก็ประหยัดไปได้เดือนละ สองร้อยสามร้อย
อืม
ปีนึงก็ประหยัดได้เยอะ ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยสามารถเอาเงินไปเก็บได้ด้วย
อืม
หรือว่าบางทีเราซื้อกาแฟ กาแฟบางยี่ห้อมันแพง ชานมไข่มุกบางยี่ห้อก็แพง เรากินแบบทุกวัน อาทิตย์หนึ่งกินห้าแก้วเงี้ย เราก็ลองมาคำนวณดีกว่าว่า เอ้ย เราจดว่าอาทิตย์นี้เรากินเยอะแค่ไหน แล้วจริงๆแล้วมัน มันไม่ใช่สาระสำคัญของการใช้ชีวิตสักเท่าไหร่ ก็ลองตัดออกไปบ้างก็ดี
เออจริงนะชานมไข่มุกกาแฟเนี่ยบางทีแก้วละสักเท่าไหร่ห้าสิบบาทถ้ากินวันวันละแก้วอ่ะอาทิตย์ละอาทิตย์ละห้าแก้วอ่ะจันทร์ถึงศุกร์
อืม อาทิตย์ละห้าแก้ว
ก็เดือนละห้าห้าเดือนละพันเลยนะ
ใช่ เดือนละ หนึ่งพัน
ถ้าเราลองเหลือกินสักวันเว้นวันน่ะอย่างน้อยประหยัดห้าร้อยบาทเลยนะ
ใช่ ประหยัดไปได้เยอะเลย แล้วเราก็เอาเงินส่วนเนี้ยเก็บเข้าไปได้เลยด้วย
เออ แค่คิดง่ายๆเล่นๆอย่างนี้ยังยังมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
อ่ะข้อแรกถือว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำได้อ่ะคือทำบัญชีรายรับรายจ่ายมองภาพรวมทางการเงินของตัวเองใหม่อืม
ใช่
ข้อแรกถือว่าดีครับ
ข้อที่สองก็คือต้องใช้บริการโอนเงินอัตโนมัติครับ
อันนี้คือยังไงครับ
ก็ในแอป Internet Banking อะครับพี่เมธ มันจะมีฟังก์ชันที่ตั้งเวลาโอนเงินได้
อ๋อคือในอย่างเช่น K Plus ของ KBank หรือว่า เอส ซี บี Easy ของไทยพาณิชย์เนี่ย
ใช่
น่าจะมีบริตั้งบริการตั้งโอนเงินอัตโนมัติ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงครับ
ก็เวลาเราได้เงินเดือนมา เงินเดือนออก วันที่สามสิบเงินเดือนออก เราก็ตั้งเลยว่าเราจะเก็บเงินทุกๆเดือน อาจจะเดือนละ ห้าพัน หมื่นนึง ก็ตั้งไปเลยว่าให้มันโอนอัตโนมัติไปเลย เข้าบัญชีเงินฝากอีกบัญชีนึงไปเลย
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องไปมีภาระว่า โอเค จะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวบางทีลืมเก็บ บางทีเอาเงินไปจ่ายหนี้ก่อนแล้วจะโอนเงินไปเก็บน้อยอีก ซึ่งจริงๆที่ถูกมันต้องเก็บก่อนที่จะใช้ครับ
คือตามนี่คือตามหลักที่กูรูทั้งหลายในทางการเงินเขาบอกหมดเลยใช่ไหมครับว่าได้เงินรายได้มาต้องตัดเก็บก่อน
ใช่ ใช่ แล้วค่อยเอาส่วนที่เหลือไปใช้
จะแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ช่างอ่ะแต่ว่าคุณต้องตัดเก็บก่อนเลยนะใช่ไหม
ใช่
อืม
เก็บน้อยเก็บมากไม่รู้ รู้แต่ว่าต้องเก็บ
อืม
แล้วก็มันจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนอะครับ ที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้าง fix ในแต่ละเดือน
ครับ
พี่เมธสามารถใช้บริการจ่ายบิลอัตโนมัติก็ได้นะ
อืม
ก็มีเหมือนกัน ตั้งให้มัน มันเหมือนตั้งการโอนเงินน่ะครับ แต่อันนี้มันเป็นการตั้งเพื่อจ่ายเงิน
ตั้งจ่ายบิลอัตโนมัติ
ใช่
ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดใครใครใช้บริการพวก
แต่
mobile banking อยู่แล้วอ่ะลองหาฟังก์ชันนี้ดูมันมีการมันทำได้ไม่ว่าจะ
อืม ใช่มันทำได้
ก็แทบจะทุกธนาคารอ่ะทำได้แน่นอนถ้ายังไม่ได้ก็ก็ไปก็ไม่เป็นไรก็ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดแต่เชื่อว่าส่วนใหญ่ทำได้หมดอืมแต่ทีเนี้ยเรื่องของการตั้งตั้งให้แบบว่าโอนเงินไปเป็นบัญชีเงินเก็บอัตโนมัติอันนี้อันนี้ชอบอันนี้เห็นด้วย
ใช่ ใช่ แต่ว่า ครับผม
แต่ว่าเรื่องตั้งจ่ายบิลอัตโนมัตินี่ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนตัวนะ
อ้าว ทำไมอะ?
คือส่วนตัวเป็นคนทำ checklist ไว้ที่บ้านไงครับว่าทุกๆสิ้นเดือนก็จะมานั่งดู checklist ตัวเองว่าเดือนนี้จ่ายค่าอะไรไปแล้วบ้างหรือยังไม่ได้จ่ายพอจ่ายแล้วก็จะนั่งเช็ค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 
อืม
checklist ถูกไหมแต่ทีเนี้ยเป็นคนชอบที่จะเห็นเห็นตัวเลขก่อนก่อนจ่ายเช่นเฮ้ยค่าน้ำเดือนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าไฟเดือนนี้หกร้อย
ครับ อืม
เจ็ดร้อยบาทอ๋อเราก็จะได้รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้วก็กดจ่ายจากมือถือนั่นแหละกด mobile payment อ่ะจ่ายได้เลย
อืม
ยิงเดี๋ยวนี้มันยิงสแกนยิง คิว อาร์ code อะไรมันก็จ่ายได้แล้วแต่อย่างน้อยเราได้ดูว่าอ๋อค่าบริการที่เราจ่ายไปเดือนนี้มันเท่าไหร่บางทีมันไม่มีแบบเฮ้ยเราจ่ายค่าค่าโทรศัพท์เดือนละสี่ร้อยอ่ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแต่เพิ่นเดือนที่ผ่านมาเราโทรเกินว่ะเฮ้ยโดนจ่ายไปแปดร้อยอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเออเฮ้ยเดือนที่แล้วเราโทรศัพท์เกินไปว่ะผมก็เลยส่วนตัวก็คือถ้าเป็นเรื่องของการจ่ายบิลทั้งหลายเนี่ยจะไม่ชอบอัตโนมัติชอบดูก่อน
อืม อืม เออ ๆ มัน มันก็จริงเนาะ เพราะว่าถ้าจ่ายไปเลยอัตโนมัติ เราก็ไม่ได้ดูอะไรเลย
บางทีเราไม่รู้ไงว่ามันเท่าไหร่ยังไงแต่มันก็จำเป็นสำหรับคนที่บางทีอาจจะลืมใช่ไหมคือมันมีนะ
อืม
พอครบเดือนแล้วลืมจ่ายอ่ะอืม
ใช่ บางทีลืมจ่ายบัตรเครดิตก็โดนเป็นค่าธรรมเนียมทวงถามอีก
บัตรเครดิตนี่อันตรายมากนะครับ <chuckles>
อา
ดอกเบี้ยนี่เขาคิดเป็นรายวันนะครับอ่ะแต่ว่าอย่างน้อยเรื่องของการโอนไปเงินเก็บอัตโนมัติก็ถือว่าน่าสนใจอ่ะข้อสองถือว่าถือว่าโอเคครับได้ผมว่าหลายๆคนทำได้อ่ะมีอะไรอีก
ใช่ ใช่ อืม ข้อ สาม ครับ ต้องเปิดอกคุยเรื่องเงินกับคนในครอบครัว
ครับ อันนี้คือยังไงครับ
ก็บางครอบครัวครับพี่เมธ
ครับ
อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวเอ่อมีอาศัยเงินจากคนเดียวในครอบครัวแต่คนในครอบครัวก็ไม่ได้รู้ว่าเขาได้เงินมาเท่าไหร่ก็อาจจะใช้ไปโดยที่ไม่เคยรู้นี่เขาไม่เคยบอกว่าภาระที่บ้านเป็นยังไงเงินเหลือเก็บหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยต้องควรคุยกัน
ครับ อ๋อ อันนี้คือในกรณีที่ เอ่อ อาจจะมีหัวหน้าครอบครัวหาเงินรายได้คนเดียว
ใช่
เรา หรือแม้แต่ถ้าเราเป็นลูกที่อยู่กับพ่อแม่ แล้วเราหารายได้ของเราเอง ใช่ไหมครับ อา อย่างตาว อย่างงี้คือจบมาทำงานหารายได้ด้วยตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ควรจะคุยกับพ่อแม่
ใช่
ว่า
ใช่
รวมถึงพ่อแม่ก็ควร
ก็ควรแชร์กัน
พ่อแม่ก็ควรคุยกับเราด้วยว่า เฮ้ย เดือนนี้มีรายจ่าย
ใช่
รายได้เป็นยังไง มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าบางทีการที่เราได้เงินมาใช่ไหมพ่อแม่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราพอใช้ไหมซึ่งถ้าเราบอกเขาเขาก็อาจจะโอเคช่วยเรา support ได้ในบางส่วนอะไรแบบเนี้ยครับพี่เมธ
หรือว่าเกิด
ไม่งั้นมันก็จะเกิดเป็นความเครียดด้วยนะ
อืม หรือว่าถ้าเกิดพ่อแม่เกิดมีปัญหาช็อตเงินทันที เรา ถ้าเราหาได้แล้วส่วนหนึ่งเราอาจจะช่วย
อืม
support ก็ได้ใช่ไหม
ใช่
หรือแม้แต่ แม้แต่ช่วยประหยัด เพื่อช่วยประหยัด คือไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไม่เป็นภาระของพ่อแม่เพิ่มเติม เราก็ เราก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ
ใช่ก็ทำได้เหมือนกันครับ
ครับ อืม เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี น่าจะช่วยให้เก็บเงินได้ดีด้วย เพราะว่าอย่างน้อยไม่มีเงินแบบ เขาเรียกไงวะ ใช้แล้วฉุกเฉิน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ครับ
อะได้ครับ
ส่วนข้อต่อไปครับพี่เมธ
ครับ
ต้องเตรียมหาความคุ้มครองรองรับเอาไว้
อันนี้หมายถึงยังไง จ่ายค่าคุ้มครองเงี้ยเหรอ?
เหมือนซื้อประกันเตรียมตัวรอไว้อะครับ
อ๋อ เหมือนซื้อประกันโควิดตอนนี้เปล่า ที่หลาย ๆคนก็ซื้อประกันโควิดไว้
อ่าประมาณนั้นเลย
เออ
ใช่เพราะว่าพี่เมธค่ารักษาพยาบาลมันมันแพงนะบางทีอะถ้าถ้าเราไม่ได้มีสวัสดิการเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราจะก็ไม่สามารถเข้าถึงบริการบางอย่างได้ถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินถูกไหมครับ
ครับ
แล้วบางทีการที่เราป่วยเราเก็บเงินมาทั้งชีวิตเลยนะคนป่วยหลายคนนะเกษียณเก็บเงินมาทั้งชีวิตปรากฏว่าป่วย
เอาเงินนั้นน่ะ
ก็ต้องเอาเงินไปจ่ายค่ารักษา
มารักษาตัวเอง <chuckles>
ใช่ โดยที่ไม่ได้ไปใช้เงินด้วย
ครับ
ดังนั้นแล้วก็ควรจะหาซื้อความคุ้มครองซื้อประกันประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะช่วยลดภาระให้เราครับ
เฮ้ยเรื่องนี้
ให้เราจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้น้อยลง
อืม เรื่องนี้เห็นด้วยเลยครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยประกันมีหลายรูปแบบมาก ร เรา เรา เราไม่ได้ขายประกันนะ เออ แต่ว่าเรา เรามีหลายรูปแบบ คือจะเป็นประกันออมทรัพย์ ประกันชีวิต หรือว่าประกันสุขภาพ ซึ่งอย่างน้อยซื้อไปก็เอามาลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะ <coughs>
อ่าใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันมีประกันบางประเภทที่เป็นเหมือนการซื้อกองทุนไปในตัวเก็บเงินน่ะ
อา
พอหมดอายุสัญญาแล้วเราก็จะได้เงินคืนมาบางส่วนเหมือนกัน
ครับ
โดยที่เราไม่ได้ทิ้งไปฟรี
แต่ระหว่างทางก็คือมีการคุ้มครองด้วยใช่ไหม?เกิด
ๆใช่ระหว่างทางที่จ่ายเงินไปก็คือมีการคุ้มครองด้วย
อืม ก็ถือว่าการประกันก็เป็นรูปแบบของการอดออมทรัพย์ การออมเงิน การเก็บเงินรูปแบบอีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน อ้อ
ใช่ครับ
ครับผม
วิธีต่อไปเป็นช่วงเนี้ยควรจะหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดลงทุนเพิ่มช่วงนี้สภาพเศรษฐกิจมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ใช่ไหมครับพี่เมธ
ดูแย่เลยแหละครับ <laughs> ไม่ได้สดใส
อ่ะเอาใช้คำว่าแย่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช้คำว่าแย่ได้เลยเพราะอะไรเอ่อวันที่เราอัดอัดพอดแคสต์ from home กันเนี่ยเอ่ออาทิตย์อาทิตย์นี้แหละและอาทิตย์ก่อนหน้านี้เนี่ยมีตลาดหุ้นบ้านเรานี่คือทำ
ครับ
circuit breaker ก็คือหยุดหยุดการซื้อขายชั่วคราวอ่ะ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าตลาดหุ้นเราลงไปต่ำลงไปแตะ หนึ่งพัน จุดได้อ่ะ
ครับ
คือมันโหดมากอ่ะในในช่วงชีวิตที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเจอเลยนะที่มันต่ำกว่า หนึ่งพัน เนี่ย
แต่ก็ได้เจอจนได้
ใช่แต่ว่าช่วงนี้มันก็คือ rebound กลับขึ้นมาประมาณนึงก็ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตอันใกล้นี้มันจะลงไปอีกหรือเปล่าดังนั้นคำแนะนำของตาวคือ
ก็เก็บเงินสดไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปลงทุนช่วงนี้ก็พยายามถือเงินสดให้ได้มากที่สุดครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันยังมีความเสี่ยงมีความไม่แน่นอนถือเงินสดไว้อย่างน้อยมันมูลค่ามันไม่ได้ลดลงแต่ถ้าเราไปลงทุนเราไม่รู้ไงมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไง
ก็ ฝากธนาคารได้ไหมครับ
จริงๆก็ฝากได้นะดอกน้อยแต่ว่ามันก็ยังอยู่ไงครับ
หรือว่าถ้าแบบใครมีเงินเยอะไงแบบเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยฝากธนาคารไว้ก็ได้คือถือเงินสดไว้เฉยๆมันก็อาจจะเขาเรียกไงอันตรายอันตรายใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่หรือจะเอามาฝากผมก็ได้
ฮะฝากตาวเหรอ
ใช่ก็ถ้ามีเงินมาฝากผมก็ได้เหมือนกัน
ก่อน เอองั้นโอเคงั้นฝากบอกเพื่อนๆครับใครมีเงินฝากผมหรือฝากตาวก็ได้นะครับโอ
ได้ครับฝากสองคนนี้สบายใจได้เลยครับ
เค โอเคว่าหมดแน่นอนนะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะอันนี้คือหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนนี่ไล่มาเท่าไหร่อ่ะห้าข้อละอ่า
ใช่ ห้าข้อแล้วครับ
ครับอ่ะมีข้อหกไหม
ข้อต่อไป
อืม
มีครับข้อสุดท้ายครับข้อหกก็บางทีเราได้เงินมาก็แกล้งทำเป็นลืมไปก่อนว่าเราได้เงิน
เอ้ยอันนี้คือยังไง
ก็บางทีเราอาจจะไม่ได้มีรายรับทางเดียวถูกไหมครับพี่เมธ
อ๋อ
บางทีเราทำงานประจำเรามีจ็อบพิเศษ
อืม
หรือบางทีเราได้เงินจากโบนัสมาหรือแม้แต่เราไปซื้อหวยถูกลอตเตอรี่ซะงั้น
อ่ะถูกหวย ใช่ถูกหวยอืม
เออ ก็เงินที่ได้มาพวกเนี้ยครับแทนที่เราจะเอาไปใช้อ่ะก็แกล้งทำเป็นลืมดีกว่าเอาโอนเงินเก็บเข้าบัญชีเงินฝากไปเลย
อ๋อแบบนี้เราก็จะเก็บเงินได้เพิ่ม
ใช่เราก็จะเก็บเงินได้เพิ่ม
ครับ
นอกเหนือจากเงินเดือนที่ปกติเราได้มาเราก็จะเก็บทุกๆเดือนอยู่แล้ว
ครับแบบนี้ถ้าเราไปยืมเพื่อนได้ไหมครับยืมเพื่อนแล้วทำเป็นลืมคืนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ครับยืมนาฬิกาก็ได้
เดี๋ยวยืมนาฬิกานี่มันมันไม่ใช่เราใช่ป่ะ
อ๋อไม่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 
อ๋อโอเคแต่ว่าเอาเอาที่ที่บอกกันว่ายืมเพื่อนแล้วลืมคืนอันนี้ไม่ดีอันนี้อย่าทำ
คนรู้จัก อ่าไม่ดีใช่ไม่ดีครับ
แต่ว่าทำเป็นลืมว่าเงินรายได้มันเข้ามาเพิ่มแล้วเอาไปใช้อย่าทำอย่างนั้นให้เอา ปัดเป็นเงินเก็บไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ให้ลืมแล้วเก็บดีกว่า แต่อย่าลืมแล้วเอาไปใช้ไม่ดีครับ
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปเอามาด้วยนะคือไม่ใช่ว่าไปทำงานอะไรไว้แล้วแบบไปลืมไปลืมวางบิลเก็บเงินอันนี้ก็ไม่ดี
อาไปลืม อย่างนั้นก็ไม่ดี ใช่ครับ
ครับก็ฟังมาหกข้อผมสรุปได้แล้วว่ามันก็ต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอ่าใช้บริการอัตโนมัติในการจ่ายเงินหรือโอนเงินไปเก็บอืม
ครับ ใช่
คนในบ้านเดียวกันก็ควรจะคุยกันเรื่องการเงินในบ้าน
ครับ
รวมถึงต้องมีการซื้อประกันสร้างความคุ้มครองเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนในอนาคตหยุดการลงทุนไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ดูแล้วไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่มีความไม่แน่นอนสูงและสุดท้ายก็คือ
ใช่
ให้ทำเป็นลืมว่ามีเงินรายได้เข้ามาแล้วเอาเงินนั้นน่ะเก็บไปเลย
ใช่ครับ
คือทุกข้อจะบอกว่ามันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเราทุกคนถูกไหม
ใช่ครับ วิธีมันก็ต้องไปเลือกกันอีกทีว่า วิธีไหนเหมาะกับใคร เหมาะกับครอบครัวเราหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยครับ
อืมอย่างถ้าเราเป็นคนตัวคนเดียวเงี้ยสมมุติจะให้เราคุยเรื่องกับคนในครอบครัวเราบางทีเราก็ไม่มีใครให้คุยด้วยเนาะ
ใช่ แล้วเรื่องเงินเราก็ต้องเลือกคุยกับเฉพาะคนที่เราไว้ใจได้จริง ๆ นะ
อืมไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะไปคุยกับคนอื่นเขาโดนยืมหมดนี้ก็ไม่ใช่อืม
ใช่ก็ไม่ได้
แต่แต่เชื่อว่าอย่างเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายการมองภาพรวมทางการเงินของเราเองเนี่ยอันเนี้ยผมเชื่อว่าทำได้ทุกคนนะ
ใช่ ๆ ๆ เบสิก สุด ๆ แต่ได้ผลนะ
อืมก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีก็อันนี้เรียกว่าไงอ่ะเราเอาเรื่องของพื้นฐานทางการเงินมาบอกเล่าทุกคนเนาะเผื่อว่า
ใช่ครับ
ใครกำลังอยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่มันก็ต้องเรียกว่าหนักหนาอยู่นะแล้วก็ยังยังน่าจะลากยาวไปอีกเป็นเดือนน่ะอย่างน้อยเตรียมความพร้อมกันไว้เชื่อว่าวิธีการของเราก็เป็นหนึ่งในรูปแบบนึงเนาะที่จะเตรียมพร้อมเรื่องการเงินไว้
ใช่ครับ
ครับงั้นไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าตาวมีอะไรมามีเคล็ดลับหรือวิธีการอะไรในเรื่องต่างๆเนี่ยไว้เดี๋ยวมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้เลยครับ
ครับในวันนี้เดี๋ยวเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.